เรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะมัน มันเป็นเรื่องที่เรารู้ว่าในอนาคตมันจะต้องมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความพยายามที่จะรวบรวมความคิดเห็น เกี่ยวกับเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่รวมถึงที่มาการ ได้มาของสสรอะไรแบบนี้ค่ะก็คือคุยกันในระดับหนึ่งมาหลายปีแล้วแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเออในในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันดู มีการขยับเขยื้อนเรื่องนี้ค่ะก็เลยชวนกันกับ ภาคีเครือข่ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ประกอบกับว่ามูลนิธิฟริช เนามันเองเนี่ยเคยทำโครงการที่ชื่อว่า Dream Thailand ค่ะซึ่งมันเป็นการมองภาพอนาคตอะสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าเราใฝ่ฝันปรารถนาอยากจะให้มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการรวมของทั้งกระบวนการเขาเรียกว่า Dream Technology อะค่ะเป็นกระบวนการของการมองภาพอนาคต บวกรวมกับสิ่งที่เรามองว่าเออมันเป็นความท้าทายของสังคมนะแล้วก็สิ่งนี้น่าจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆในอนาคตไม่ช้าก็เร็วค่ะ คิดว่ามันตอบโจทย์ ประมาณสองอย่างค่ะ หนึ่งก็คือเราไม่ค่อยมีพื้นที่ของการส่งเสียง ว่าเราอยากได้อะไรเกี่ยวกับเนื้อหาหรือว่าการได้มาของสสรเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีเวทีน้อยมากและส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ของผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น มันก็ยังมีคำถามอยู่ว่าเออจริงๆแล้วรัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนแบบแล้วประชาชนคนธรรมดาจะมีส่วนร่วมได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเราควรมีพื้นที่ให้กับคนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมจริงๆก็คือคนทั่วๆไปเลยไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนักกฎหมายหรือว่าคือเป็นใครก็ได้ในสังคมนี้เพราะว่ารัฐธรรมนูญมันเกี่ยวข้องกับเราทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือ ความท้าทายที่ผ่านมาตอนที่เราคิดโครงการ Dream Constitution เนี่ยมันก็คือช่วงที่เราผ่านโควิดเนาะดังนั้นเนี่ยช่วงโควิดนะเราจะรู้เลยว่าคนเนี่ยการมีส่วนร่วมของคนไม่เหมือนเดิมรูปแบบเปลี่ยนไปคือเราจะคาดหวังให้จัดเวทีคนมาร้อยคนสองร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อให้จะเป็นสื่อไหนจัดน่ะ ประสบปัญหาเดียวกันหมดก็คือไม่มีคนมาใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงที่ จะรวบรวมความคิดของคนความใฝ่ฝันของคนเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดค่ะก็เลยคิดว่ามันต้องเป็นเรื่องของ civic education น่ะหรือว่าแบบ public space อะบวกกับเทคโนโลยีค่ะก็คือพัฒนาตัวแพลตฟอร์มขึ้นมา แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Dream Con เนี่ยค่ะเพื่อให้แล้วก็แบ่งเป็น category เอาไว้ค่ะว่าเออคนอยากเห็นที่มาของสสรเป็นยังไงเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพของคนเป็นยังไงหรือว่าอื่นๆเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะในรัฐธรรมนูญจากนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่ามันยังไม่พอเพราะว่าจริงๆคนหลายๆคนที่มีความสนใจเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาก็ไม่เขาไม่ถึงเทคโนโลยีอยู่ดีอะไรเงี้ยมันก็เลยจะต้องเป็นไฮบริดค่ะก็คือก็ต้องลงพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็หลักๆเลยสุดท้ายแล้วสิ่งที่อยากเห็นก็คือเราสามารถที่จะไปปรับแก้หรือว่าไปปรับเปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญได้เสมอในแพลตฟอร์มที่มันเป็น tech อันนี้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พวก ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็สามารถที่จะไปหยิบยกแล้วก็ไปดูได้ด้วยว่าอ๋อคนทั่วๆไปเนี่ยหรือว่าคนในพื้นที่ต่างๆแบ่งเป็น gender หรือแบ่งเป็นอายุแบ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขามีความใฝ่ฝันในเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นแบบไหนค่ะ ตอนแรกเลยเนี่ยเราสร้างแพลตฟอร์มค่ะเราสร้างตัว tech platform ขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย pain point ของเราก็คือเราอาจจะมีความสามารถในการจัดเวทีมีรับคนได้แบบ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน คนทั่วประเทศแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเราไม่สามารถที่จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนั้นได้แล้วก็ให้มันอยู่แบบอยู่ไปได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมี Data Bank เอาไว้ค่ะจะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลขนาดนี้เอาไว้แล้วก็สามารถที่จะรองรับข้อมูลใหม่ๆเข้ามาได้ด้วยอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองที่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นไฮบริดคือเราต้องออกไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมีชุดคำถาม วิธีการเนี่ย หลักๆเลยก็คือให้มองภาพอนาคตนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการวาดภาพหรือว่าเป็นการต่อจิ๊กซอว์ต่อเลโก้อะไรแบบเนี้ยเพื่อให้คนนะคะ ไปไกลกว่ามองเห็นแค่ปัญหาสิ่งที่ตัวเองเห็นอะไรเงี้ยหรือว่าความปรารถนาที่แบบยังไม่ไม่ beyond imagination แบบต้องให้ใช้จินตนาการมองไปไกลๆเลยว่าถ้าไม่มีใครบีบบังคับเราถ้าเรามีอิสระในการคิดจริงๆอะอะไรนะที่มันเป็นความใฝ่ฝันของเราเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่เราอยากเห็นค่ะ คือน่าสนใจมากเพราะว่าเราทำกับหลากหลายกลุ่มค่ะตอนแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นแบบคละกลุ่ม ตอนครั้งแรกเลยอะค่ะก็ได้ไอเดียมาแบบอย่างที่ไม่คิดมาก่อนเนาะเพราะว่าเราไม่เคยมีพื้นที่ที่จะแบบว่าใช้จินตนาการได้จริงๆว่าเออมันไม่มีอะไรบังคับเรานะเราพูดได้เต็มที่ว่าเออรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเราอยากให้มันเป็นยังไงที่มาสสรเป็นยังไงกระบวนการสรรหาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าไอเดียที่เราได้มามันก็มันก็ดูน่าสนใจแล้วคราวนี้พอเรายิ่งมาแตกกระบวนการนะคะก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เปลี่ยนไปเช่นไป ระดมความคิดเห็น เกี่ยวกับสิทธิของผู้ต้องขังในสถานกักกันต่างๆอะไรเงี้ยในในหลายๆจังหวัดค่ะแล้วก็มีกระบวนการที่เราไปทำกับเยาวชนซึ่งก็มีตั้งแต่มัธยมมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นการศึกษาในระบบนอกระบบมีนักนักเรียนอาชีวะอะไรเงี้ยค่ะให้มันคละกันให้เยอะที่สุดค่ะก็ปรากฏว่าคือสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือเด็กๆเนี่ยเขาจะเหมือนกับแบบคิดไม่ออกเพราะว่าเขาไม่เคยมีส่วนร่วมในเรื่องของรัฐธรรมนูญมาก่อนปรากฏว่าพอเรามีตัวช่วยเช่นการวาดภาพหรือการต่อเลโก้เนี่ยมันทำให้เขาเอ่อ ใช้จินตนาการแล้วก็ใช้ความคิดที่มันอยู่ลึกๆข้างในว่าเออจริงๆถ้าเรามีเวทีที่จะคิดได้เราเราคิดได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแล้วเด็กหลายๆคนที่เหมือนกับมาจาก background ที่ไม่เหมือนกันนะคะพอมันได้แลกเปลี่ยนได้เชื่อมโยงกันอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วแบบนี้ก็คิดได้อะไรเงี้ยมันก็เลยจะเห็นว่าอ๋อมันมี หลายอย่างที่ถ้ามันได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนกันนะคะมามาเติมเต็มกันเนี่ยมันจะเห็นเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญที่มีความหมายกับกับคนแต่ละกลุ่มจริงๆค่ะ ก็มันก็ต้องมีกติกานะคะว่าแบบว่าสิ่งที่ สิ่งที่เราพูดคุยอะค่ะมันต้องมาจาก ข้างในของเราเนาะแล้วก็สิ่งที่เราได้ยินเนี่ยเราจะไม่เอาออกไปพูดให้คนอื่นรู้เหมือนกับเรื่องของชื่อเอ่อเราอาจจะบอกได้ว่าในห้องนั้นเนี่ยคุยอะไรกันบ้างนะคะแต่ว่าเราจะไม่บอกว่าชื่อนี้สถาบันนี้พูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราตั้งกติกาตั้งแต่แรกอ่ะมันจะเกิดพื้นที่ปลอดภัยให้คนรู้สึกว่าอ๋อเขาพูดอะไรก็ได้อ่ะตามแต่ที่เขาคิดนะคะซึ่งไม่ทำร้ายใครนะแบบ คิดคิดแต่ในเรื่องของเอ่อว่าเขาจะมีบทสนทนาแบบไหนที่มีความหมายแล้วก็จะทำให้รัฐธรรมนูญเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่เขาแบบปรารถนาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พื้นที่ตรงนั้นนะคะจะต้องมี คนที่เป็น facilitator เนาะที่จะทำให้คนรู้สึกเปิดใจได้ค่ะ ดังนั้นกระบวนการเนี่ยมันจะใช้กระบวนกระบวนการเนี่ยมันจะรู้สึกช้าในตอนต้นนะคะเพราะว่าเออจะต้องทำให้คนรู้สึกไว้วางใจในพื้นที่นั้นน่ะมันเหมือนถ้าเราเปรียบมันเหมือนคอนเทนเนอร์เรามีคอนเทนเนอร์ภาชนะอยู่นะคะแล้วก็มีมีคนอยู่มากมายในนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วจะปล่อยจะทำยังไงให้คนคนหนึ่งเปิดใจได้พอมันเปิดคนหนึ่งแล้วอะค่ะทุกคนน่ะจะเริ่มเปิดค่ะดังนั้นน่ะมันก็จะต้องมีกติกาที่เขารู้สึกว่าโอเคกติกานี้เป็นกติกาที่เหมาะสมกับทุกคนนะคะแล้วก็เขาจะต้องเคารพ การพูดคุยของกันและกันก็คือไม่ว่าเพื่อนพูดอะไรหรือทุกคนพูดอะไรในที่นั้นน่ะมีความหมายเหมือนกันเสมอแล้วก็ทุกคนเท่ากัน ทุกคนมีอิสระเสรีภาพในการพูดเหมือนกันแล้วก็ คิดอะไรมาเงี้ยค่ะก็ต้องเคารพเคารพกัน ไม่ไม่ ไม่ลดทอนความคิดของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฟังกระบวนการเนี่ยก็คือ ฝึกให้เราได้ได้พูดในสิ่งที่เราอยากพูดตามความคิดตัวเองอย่างอิสระแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องฟังแบบเคารพอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายครั้งเนี่ยจะบอกว่ามันดูมาจาก จุดบอดเนาะหรือว่าข้อบกพร่องที่เราจัดงานมาเราอะจำเป็นต้องมี tech platform ใช่ไหมคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เราจะกลับมาแบบสิบปีข้างหน้าเราจะกลับมาดูเอ้ยเราคิดอะไรกันไว้อะเราหาไม่เจอแล้วมันกระจัดกระจายหมดคราวนี้พอมันมีไอ้ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยเราจะกลับมาดูสิบปียี่สิบปีมันยังอยู่ เหมือนกันกับเรื่องของ คณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะเราก็คิดว่าถ้ามันมีอาจารย์ที่สามารถจะทำวิจัยไปเลยค่ะพร้อมๆกันเลยเนี่ยเราก็จะได้เห็น การเปลี่ยนแปลงว่ากระบวนการมันเหมือน intervention เนอะ intervention แบบนี้ได้ผลแบบไหนค่ะ กระบวนการแบบนี้เหมาะกับกลุ่มคนแบบไหนค่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยงานวิจัยที่คณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ ได้ทำให้เนี่ย จะเป็น เป็นงานวิจัยเป็นงานทางวิชาการที่เราอ่ะอยากจะส่งมอบส่งต่อให้ทางกรรมาธิการ หรือว่าสสรในอนาคตถ้าเรามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะกระจัดกระจายแต่ว่าในงานวิจัยเนี่ยจะสามารถสรุป ทั้งตัวกระบวนการเองแล้วก็เนื้อหาสาระรวมถึงกลุ่มเป้าหมายว่าเออเขามีวิธีคิดหรือว่าเขามีมุมมองแตกต่างกันอย่างไรค่ะ